มาดูระบบล็อกเขตนะล็อกเขต ล็อกเขตนี่งานจะเด้งเฉพาะเขตที่เรา ล็อกนะเขตที่เราล็อก ผมว่าผมไม่เอาเขตคลองเกลือเนี่ย เขตคลองเกลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองดูว่า เขตคลองเกลือก็จะไม่เด้งเลย งานเขตคลองเกลือเนี่ยไม่เด้งเลย เราสามารถตั้งได้ว่าไม่เอาเขตคลองเกลือไม่เอาเขตปากเกร็ดไม่เอาเขตบางพูดว่ะงานเนี่ยงานไม่ใช่เขตคลองเกลืออย่างเงี้ยก็คือมันน้อยเกินเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวเอาไม่เอางานเขตบางพูดดีกว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนใหม่ก่อน มันได้เยอะขึ้นเพราะว่าผมวิ่งแต่แถวคลองเกลือ อันนี้เปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนเป็น ไม่เอางานเขตบางพูดมันก็จะไม่มีบางพูดเลย มีแต่ปากเกร็ด บ้านใหม่เนี่ยไม่มีเลยบางพูดจะไม่ขึ้นเลยเราสามารถไอ้นี่ได้เลือกได้ว่าเราจะแบนเขตรอบๆได้เหลือไว้2เขตเหลือไว้3เขตได้วิ่งคุมโซนเลยไม่โดนร้านไกล ไม่โดนงานลอย สบายเลย ตัวนี้เอาอยู่เลย ล็อกเขตนี้สามารถล็อกคู่กันได้นะล็อกคู่กับล็อกร้านแบนร้านได้นะแบนร้าน คู่กันได้เอาเรื่อง